Oh my my, it feels so good, it feels so good, it feels so good. Oh my my, gonna make my move. I'm all in, got nothing to lose. Oh my my, gonna shake it off. It ain't no thing, it ain't no thing. Oh my my, doing what I want, gonna do my thing, do my thing. Way up high and take it low. I'm feeling right from head to toe. Light it up and let it roll. Here I go.
คืนแรกก็พักกันที่รัตยารีสอร์ทนะครับ ที่นี่ก็ ห้องก็ ถือว่าดีเลยครับผม ราคาก็ประหยัดมาก สี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็มี กาแฟมีอาหารเช้ามาให้ครับ เมื่อกี้ก็มี คุณน้านะครับ เจ้าของนะครับ เอาอาหารเช้ามาให้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะไปต่อที่บ้านร่องกล้านะครับ เมื่อคืนคิดว่า จะ ไปให้ถึง เขาค้อ แต่ว่า มัน มืดไวด้วยอากาศที่หนาวแล้วก็เส้นทางผมไม่ชำนาญ ไม่ได้เอาชิวใสมาด้วย กลัวเป็นอันตรายนะครับ ก็เลยพักที่นี่ก่อนที่ชัยนาทนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ หก ธันวานะครับผม ก็เดี๋ยวจะเดินทางจากรีสอร์ท รัตติยานะครับ ไปที่บ้านร่องกล้านะครับ เป็นเป้าหมายต่อไปในการ กางเต็นท์นะครับผมในคืนนี้ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศรอบๆดีกว่านะครับ อ่า รีสอร์ทก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นสัมภาระนะครับ ผมใช้เวลาท่องเที่ยวใน ภาคเหนืออยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ สองคนภรรยานะครับ ก็สงสัยว่าทำไมของมันเยอะ คิดไปคิดมาก็ ลืมไปว่าไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ตอนนี้ รถก็ปกติดีอยู่ มีการ ฉีดโซ่ไปสองครั้งแล้ว เพราะว่า เมื่อวานทำเวลามาเยอะนะครับ คันหน้าก็เป็นของน้องเอิร์ธนะครับเจ้าถิ่น Gladius น่าจะเป็นหนึ่งเดียว สี น้ำเงินน้ำเงินขาวจะพาไปกินข้าวกันนะครับ ของครับผมของการเดินทางมาล่องเหนือหนึ่งอาทิตย์ของผม วันนี้ หรอยmotorcycle อยู่พิษณุโลกแล้วนะครับวันนี้น้องเอิร์ธเจ้าถิ่นขี่รถรุ่นเดียวกับผมนะครับผม พามาร้านอะไรน้องเอิร์ธร้านอะไรนะ
มันดีของกลางทุ่ง
มันดี มันดีอะไรนะกล่องกลางทุ่งกล่องกลางทุ่งนะครับ เอ้ดูรถน้องเอิร์ธก่อน ไปเลี้ยวหลุดไปเลี้ยวหลุดไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวของแต่งค่อยมารีวิวกัน อันนี้ ดูความเงานะครับอันนี้ดูความสกปรกนะครับผมรถยี่สิบสี่ เดี๋ยวเข้าไปร้านในร้านก่อนนะ แต่ผมโดนใจเนี่ยเอส อาร์ สองคัน โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูร้านก่อน โอเคครับมาดูแล item ของพิษณุโลกกันนะครับ <laughs> นี่เจ้าของน้องเอิร์ธ ไหนไหนน้องเอิร์ธทำอะไรบ้างครับ
เออ นี่ก็ เริ่มจากปั๊มบนนะครับ ก็ เบอร์สิบเก้าตัวใหม่ คอซา
โบนะ
โบครับ
โบ
ก็มีกระปุก
อ่ากระปุก
มีไล่ลม นะครับ
กระจกอะกระจก
กระจกก็ ซี อาร์ จี
ซี อาร์ จี
แล้วก็คลัตช์เป็นของ ที ดับเบิลยู เอ็ม
อืม
อิตาลี
อันนี้ก็
มากับชุดคลัตช์เลยใช่ครับ
ติดมามากับชุดเลย แฮมเบลิโซมา
แฮริโซมาครับแล้วก็สวิตช์โดมิโน
แฮริโซมานะครับ แท้
แท้
เท่าไหร่เนี่ย
สวิตช์ชุดสวิตช์นี่ สามพัน กว่าบาท
สามพันกว่าใช่ไหม
ครับผม แล้วก็สายถักเอิน
อ่ะ สายถักเอิญ
เต็มระบบหน้าหลัง
ปลดไวหรือเปล่าครับ
แล้วก็มีปลดไวของอัลฟาด้วย
อ๋อนี่มันอยู่ด้านด้านล่างด้วย
ใช่ครับ
โอ้คันนี้เงาจริงๆ
นี่ก็เป็นโบ เอ็ม ห้าสิบ
เอ็ม ห้าสิบ ยางคอนตินะ
ยางคอนติครับ
เพิ่งเปลี่ยนเลยไหมคอนติโรสตัวนี้
เพิ่งเปลี่ยนเลยครับ
เพิ่งเปลี่ยน
อันนี้ก็
มีกันล้มด้วย
กันล้ม
แต่
แต่เปีย
หลังก็เอินใช่ไหมครับ
หลังก็เอินครับแต่เป็นปั๊มเดิมอยู่หลังเป็นปั๊มเดิมแต่ก็เดินสายถักเอิน
อ๋ออันนี้
สายถักเข้า เอ บี เอส ทั้งระบบเลยครับ
อ๋อ
แต่ปั๊มนี้ยังเป็นปั๊มเดิมอยู่
สลิปออน
สลิปออน
โยชิตรงรุ่นกาดิอูด
โยชิตรงรุ่นกาดิอูดครับ
แต่เมื่อกี้ไฟเลี้ยวหลุดแล้วกับทะเบียน
ไฟเลี้ยวหลุดไปแล้วกับทะเบียนครับ
โอ้เห็นทันเมื่อกี้ อันนี้ก็ตรงรุ่นตรงรุ่นอุดไหม
อันนี้ตรงรุ่นอุดครับ
เท่าไหร่นะเล็กหลังตัวนี้
แหลกหลังตรงรุ่น สี่พันเก้า
สี่พันเก้า
ครับพร้อม
มีกล่องกล่องมาด้วยหรือยังไงหรือว่า
กล่องต่างหากครับจะมีแหลกแหลกพร้อม
กล่องต่างหาก
แหลกอย่างเดียวเนาะแล้วกล่องมันจะมาพร้อมถาด
ครับผม
แหลกตรงรุ่นก็สี่พันเก้า
น่าจะเป็นคันเดียวของพิษณุโลกไหมคันนี้
ใช่ครับ
คันเดียว ศูนย์อยู่ไหนอะ
ศูนย์พิษโลกไม่มีตอนนี้ถ้าจะ service เองตอนนี้ครับถ้าจะเข้าก็ต้อง
ตอนซื้ออะตอนซื้อ
ซื้อที่พิษโลกแต่ dealer ยุบไปแล้ว
อ๋อ dealer ยุบไปแล้วใช่ไหมแต่ผมว่า
ใช่
รุ่นนี้มันไม่ต้อง service มากนะไม่ไม่ต้องจุกจิกอะไรมาก
เครื่องมันทนอยู่แล้วครับ
โอ้เงามากเลยของน้องเอิร์ธ ให้ดูของผมไหม
นี่ใส่ touring ครับ
<laughs> อ่าร้าน มันดีกล่องกลางทุ่ง บรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวผมจะไป นอนล่องกล้าต่อนะครับเดี๋ยวกินกาแฟสักแก้วก่อน นี่มาเจอพวกพวกรุ่นเดียวกัน เอ ขี่มันแน่นอนรุ่นนี้ โอเคน้องเอิร์ธไปกินกาแฟดีกว่า หรอยกับหรอย
บอกผือบ้างร้อยบอก
ตอนนี้ เย็นมากครับเย็น โนยูโน ยูโนยูโนกลางโนแค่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 เลยแค่แค่เลย ตามมาตามมา หรอยกับหรอยควันออกเลยเว้ย อ่ะ กาแฟกันนะครับ ไหนต่อครับอาจารย์ ตอนนี้ครับอาจารย์เบสไหนต่อครับ
ไป น่านครับเข้าน่านแล้วก็ ออกเส้น
ไหว้พระไหว้พระ
อ่าไหว้พระไปวัดภูมินทร์ครับ แล้วก็พาน้องชมไปแวะคาเฟ่ครับ หลังจากไปพักคาเฟ่เมื่อวานเนี่ย
คาเฟ่
คาเฟ่เซเว่นครับ
เกือบสองร้อยโลครับ